หลักการแสดงทุกอย่างทุกอย่างมันก็มีครูออกมาเลยครับนี่คือการกล่าวได้รำคือบาจารที่ได้สังสส่งสอสั่งสอไว้นะ เริ่มพิธีเปิดมหากรรมสุขภาพชุมชนรวมใง้บรรษัสุขภาพต่างๆต่าทๆางงสัตว์ปีนะครับเริ่มพิธีปิดร้อยรายการสวกาีสปัร์ชัยนะครับแบบอบรานนะครับ